สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกสิพาพี่พาน้องไปพบกับ พระขาดงครับ หลวงพี่เพิ่นมาบิณฑบาต กับพอดีเพิ่นมาเขียนเลขให้ครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่กับเฮียห้าพารวยครับ เอาก็ต้องขอขอบคุณเฮียห้าพารวยมาในโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับเอาพี่น้องก็มาเบิ่งว่าพระ เพิ่นมาพระขาดงเพิ่นสิเขียนให้ตัวใดครับ
สมุดพกมาให้อาจารย์เขียน ตัวเลขให้จักหน้อยกันนะ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจให้ห้าพระรวยแล้วก็ช่องให้ห้าพระรวยน้ำแน่ครับขอบคุณครับ มาบ่น้อพระคุณเจ้ามื้อนี้ครับ แต่เก่ากะมื้อวานเพิ่นบ่มานะครับ เว้นมื้อมื้อนี้ก็น่าจะมาอยู่นะครับเนาะเอารอด้วยกันไปนะครับรอไปน้ำกันนะครับ เสียงบีบแก่มาแล้วพี่น้องครับ มาแล้วพระคุณเจ้านะครับ เอาใส่บาตรน้ำกันเด้อครับ เสียงแป๊กๆแล้วนะครับ แป๊กๆแล้วนะครับ ครับ นั่นละ มาแล้วนะครับ มีคุณตาท่านหนึ่งเพิ่นอยู่บ้านหลังนั้นกำลังเลาะเพิ่นกำลังใส่อยู่นะครับ พี่น้องคอยฟังน้ำกันเด้อครับเราจะเว้าจังใดสู่ฟังนะครับพระอาจารย์นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่ให้กำลังแรงใจทุกคลิปทุกคลิปมานะครับ คอยกดไลค์กดแชร์ เข้ามาเบิ่งเข้ามาแย่งนะครับเอา อุดหนุนจุนเจียกันไปครับพี่น้องครับ เบิ่งไปเพื่อความสนุกสนานเบิ่งไปเพื่อความเพลิดเพลินนะครับเด้ออย่าซีเรียสนะครับ อย่าซีเรียสนะครับ บางที่อาจจะมีสิ่งดีๆเด็ดๆให้พี่น้องได้ เห็นได้รับพิจารณานำกันนะครับโอ้เรามาองค์เดียวพอดีในมือนี้นะครับ ปกติเพิ่นมาสองนะครับ มือนี้มา มารูปเดียวนะครับมารูปเดียวครับ มือนี้มารูปเดียว อืม ครับ คุณเจ้ากำลังเดินทางมานะครับ เอาสาธุสาธุเด้อ ผู้ข้าทำบุญก็ ครั้งนี้ร่วมกับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี อนุโมทนาสาธุนำกันนะครับ ซึ่งพระคุณเจ้าก็ มาหอดมาถึงแล้วนะครับหมายเลขทะเบียนแปดสี่ห้าสามพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาเบิ่งเอานะครับซึ่งพระคุณเจ้าก็มาพอดีนะครับอ่ะ ใส่บาตรนำกันเด้อพี่น้องบาตรนี่ เอาคือมีรูปเดียว
อีกรูปหนึ่งอาจสิล้าจากการเฮ็ดงานในวัดนั่นแหละ
ว่าโอ้
เวียกเพิ่นหนักช่วงนี้
เรียกนักติ
เพราะว่าปรับปรุงวัดวาหลายอย่าง
โอ้ใกล้ออกพรรษาเนาะ
สิ่งหลายแนว
เป็นจังไดเรื่องอันเม่นเฮา มันจะได้สร้างง่ายบ่
บ่ทันมีเจ้าภาพหลักแหล้ว
บ่
ไผสิเป็นน้อ
อันนี้ก็ เดี๋ยวค่อย พี่น้อง เอฟ ซี ได้ยินข่าวว่าปูขาวเพิ่นสิไปปักโอ้เพิ่นสิไปนั่นอยู่ดิ หมวกพรรษา
สิไปเยี่ยมบ่
ปูขาขาว
อ่า
ผมยาวไหม
แม่น พอรู้จักเพิ่นอยู่
เพิ่นสิไปทอด ผ้าป่าว่าซั่น
อ่ารู้จักกับเพิ่นอยู่
แม่นบ่ มื้อนี้ขอแนวทางเลยเด้อเอาเตรียมสมุดปากกามานำอยู่ ญาติโยมเพิ่นขอ จักหน่อย
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลังสำเร็จตามปรารถนาเด้อ
สาธุ เดี๋ยว สมุดปากกามานำอยู่ เมื่อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วเนาะ อาพระอาจารย์
ไก่จ้อมอจันบ่
ใกล้จ่อมอจัน อ่ะ
สิเฮ็ดแบบใดล่ะ
เขียนให้ตัวให้ตัวใดก็ให้
มันคือด่วนแท้
ให้จังได้ก็เอา
งวดนี้ว่าแม่นมันเด่นหกจักมันสิมาบ่มาเด้
บ่เด่นหกบ่
แม่น
เอา เด่นหกคือเว้าถือใจเฮห้าแต่น้อบาทนี่
อิหยังก่อนเนาะ วางหันมันออกหยังก่อนเนาะ
ออกอ่า
ลืม
ล่างออกกัน
เก้าศูนย์เนาะล่าง
เก้าศูนย์บนออกเก้าสามห้า
เก้า สามห้า ตั้งเลยห้า หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด เลือกสลับในนี่แหละแต่ว่าเลือกพยายามเลือก ด้านไผด้านมัน ที่มักอยู่ตอนนี้ที่ว่าเลขมันเด่นหกนี่
วงกลมไปเลยครับอาจารย์
มันมีมันมีอยู่หกสี่เนาะ
ครับ
ที่มักๆนะมีหกสี่ ดึงใส่กัน
หกสี่
หกสี่
อันนี้คือล่างมันบ่หกสี่นี่ครับ
จักมันสิเป็นล่างเป็นบนแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเราจะจับคู่ไม่ใช่ว่าโยงจากหกแล้วเอามาใส่นี่ไม่ได้
อืม ครับ
ก็คือเราต้องเลือกดูเอา มักหลายเนาะ
ครับ
ตอนนี้คือมักหลายก็คือ เอ่อ อ๋อเปิดบ่ได้ฮะ
มากหลายเอาจับคู่ให้เลยครับอาจารย์
มักคักๆอยู่ตอนนี้ก็มีเอ่อ แปดหกสี่
แปดหกสี่
แม่นแต่ว่าตัวนี้อาจสิไปด้านหนึง อีกมิติหนึ่งแต่ว่าตัวนี้
ตัวตัว
มักมักอยากเล่นบน
ครับ
บ่รู้ว่ามันสิลงบนลงล่างก็บ่รู้แต่ว่าหั้งมัก
ครับแต่ว่า สี่แปดนี่ ล่างอยู่แล้ว คือ
คิดว่าจั่งซั้น
คิดว่าสิเป็นล่างอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น เอา
เอาครับโอ้สาธุสาธุ สาธุนำกันเด้อพี่น้องนี่ครับเอาโอกาสดีนะครับมื้อนี้นะครับเอาได้แนวทางตัวเลขแล้วเด้องวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับป้ายทะเบียนรถอยู่ดิล่ะ
ฮะ
แปดสี่ห้าสาม บ่ฝันเกี่ยวบอกว่าที่ผ่านมาห้าสาม
มัน มันไปตีถือกอยู่แต่ว่ามันบ่ได้เอา
โอ้เนาะ
ตีไว้อันตีไว้ไอ้ สามเก้าห้าตีไว้น่ะ
ครับ
มัน แบบบอกว่าเอ้ยเลขมันเด่นหาแต่ว่าสิเอาหาเก้านะเป็นตัวหลักตัวมักว่าซั่นว่า
ครับ
ก็เลยเอาสามมาเป็นหลักร้อย
ครับอ้าวสาธุสาธุนำกันเด้อพี่น้องครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับพระอาจารย์เราเขียนให้นะครับโตมักโตชอบ ของเรานะครับ ปกติแล้วเราก็เคยถูกฮอดลอตเตอรี่นะครับเด้อ รางวัลที่สองผลที่เรานะครับงวดนี้เรามักนะครับสำหรับอาจจะเป็นล่างเด้อสี่แปดว่าซั่นบนนี้แปดหกสี่นะครับ
เอาตอนนี้พี่น้องก็มาเบิ่งเลขแนวทางนำกันเด้อครับ พี่น้องเลขแนวทางจากพระขาดงครับ เพิ่นเน้นให้ครับ เพิ่นเน้นให้ก็ คือ สี่แปดครับ กับแปดหกสี่ครับ แปดหกสี่น่าจะเป็นบนเด้อครับแปดหกสี่น่าจะเป็นบนแต่สี่แปดน่าจะเป็นล่างครับพี่น้องเอาพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อผิดถูกก็จะว่ากันครับ ทางช่องให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ให้มีสติในการลงทุน พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์ให้ดีๆครับก่อนสิก่อนที่สิลงทุนครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ